สวัสดีครับพี่น้องช่องวิถีชีวิตแบบบ้านนอกของหน้าครับ ผม bao-young ครับ วันนี้จะมาอัปเดตบักอื้อครับบักอื้อได้52 53มื้อนี่นะครับ วันนี้ใส่ปุ๋ยมันครับวันนี้ หน่วยใหญ่แล้วครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามอยู่ครับ ใส่ปุ๋ย15ที่เล็ดอัดปุ๋ยหมาก ใส่เรื่อยๆครับ นี่ครับ หน่วยเพิ่น จงไว้เครือละหน่วยครับ เถาละหน่วยเครือละหน่วย ฟักทอง อายุ52 53มื้อ โอ้บ่ใส่รองเท้าบูทมา <laughs> สวัสดีขั้นขาแล้วปัด ตัดแต่งใบแล้วครับจอดกันคือเก่า แต่งกิ่งออกแล้ว ตัดทิ่มกระหลายต้นครับเป็นโรคกูด โรคใบกูดใบจังครับ หญ้ากระไร นี่ ว่าราคาจะเป็นยังไงก็บ่ฮู้แหละครับ <laughs> หนึ่งไร หน่วยมัน โคโลเคอยู่ <laughs> พวกนี้ว่าเป็นหน่วยก็มีครับ มันเอามาสามเนาะมันเลยเป็นบ่ทอหมูบ่ทำหมูเบี้ยเรือถาด ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ครับในการ เฮ็ดให้เพิ่นเป็นหน่วย แต่ว่าเรื่องราคาบ่ฮู้ เหมือนกะหล่ำเดี๋ยวนี้กะหล่ำก็ กิโล3 บาท ก็เริ่มตัดไปแน่แล้วครับ กะหล่ำ ราคาบ่ดีปีนี้ คนปลูกหลายเพิ่นว่าพ่อค้า ม่วนผสมรุ่นกำลังใหญ่ก็มีครับ หน่วยเพิ่นครับ ประมาณ4 โลนะ4 โลกว่าๆล่ะ แต่ละหน่วย ระวังแต่อย่าแต่หนูนะครับมากินเพิ่น ว่าแถวผมนี่หนูหลาย แล้วก็มี พังพอน ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนครับช่วงนี้เร่ง ฮอร์โมนอัน เร่งหน่วยเพิ่นนั่นแหละให้หน่วยเพิ่นใหญ่ <coughs> ข้อดีของมันคือบ่ได้เล่นยาสารเคมีอิหยังมากมายนะครับกะหล่ำไอ้บักอื้อนี่ ถ้าแม่นพวกกะหล่ำก็ เล่นยาหลายแหน่ แต่ว่าบักอื้อนี่ฟักทองนี่บ่ค่อยได้เล่นยาครับ บ่ค่อยได้ฉีดแต่ที่แรกหมดแล้วครับแต่เพิ่น เป็น มีเพลี้ยลงแต่ที่แรกครับช่วงปลูกใหม่ๆ ผมใบอ่อนๆ หน่วยเพิ่น นี่ ถือว่าหน่วยงามอยู่ครับ แต่ว่า มันสิถึงกำหนดเพิ่นบ่ <laughs> เพิ่นเอาจักหน่วยจักโลผมก็บ่ฮู้เด้ หม้องขายก็ยังบ่ฮู้จักเด้สิไปขายไส หม้องสิขายก็ได้ แล้วปลูกไปก่อน พอค้าหาเอาทีหลัง ทดลองเนาะบ่กล้ารับปะ บ่กล้าเอาอันในน้ำเพิ่นมาปลูกย้านบ่เป็นให้เพิ่น เฮาก็เลยลงผมเลยลงทุนเองก่อนครับปีนี้ ปีหน้าว่าสิขอเป็นลูกสวนเพิ่น สิขอเป็นลูกสวนเพิ่นดอก ว่าหามัน เผื่อมันได้ ราคาดีเนาะเพิ่นมีลูกสวนมีหม้องขายเฮาก็บ่ยากนำมาหาพ่อค้าแม่ค้า หน่วย ก็กะบ่ถูกดอกมันสิได้หลายปานใด เขาว่าคันเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้ดีๆเขาว่าได้ไร่หนึ่งก็ได้อยู่4 ตันเขาว่า4 ตัน 5 ตัน อันนี้ ก็บอกบ่ถือคือกันเนาะว่าสิได้หลายปานใด <laughs> มันปีแรกที่เฮ็ด มันก็บ่ฮู้พันเก่งอยู่ทดลอง ว่าสิหนีออกจากกะหล่ำนะครับกะหล่ำคนปลูกหลายปีหน้ามันสิบ่ลงกะหล่ำมันสิลงแต่บักอื้ออย่างเดียวนี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ